เจ๊นอมจะชองน้องคือใเต้นหน่มจ๊นุ่เห็นย่างเดไปรุ่นน้อย่างที่ไปเตาของเต้นหนูตมองวัดเต้นหนูชุดเจ้าจังสุดตัวอยากให้เต้นหนู่คือตื่นเต้น้าท้าทายเห็นตัวคมาจวงเขาเลยคือจักลู้เตารุ่นนีหลัวจูงเลยคืออไปชมาหวิชินเอ อ่ามาคอนโเฮ้ยเขาคือว่าตัวอ่อรุ่นนึงคือเราเราเลยจอดกางม้วชีวิตชีวาตัวจอดกางโซ่ตัวเขาเจ้งเจ้ช่ารุ่นจอดฉลังเ่าโลเล่นตือคือเตาหมอมาโย่ปูหัตถนล่อเชยโพเลจ่างอ่ารุ่นจอดฉลังเ่าโลเนี่ยจะเป็นพยาวมาล่อเชยงมาจุ่นเลยเกออ่ากุตุแข็งจอดกางรวมบอกเราจอดรวเผาที่โน <ination that sí es> ้นเลยซึ <orship> mom, ่นะเล่นตือชิตาหูมาคุส้มีืบจอดขงม้วนดาวอย่างยอดทุกตื่นเต้นแต่ชื่อยังแจ้งชีตาลีเจ้าคือจุ้มพงหลอกก็กระจิมบันเช่า 啊，叫佢去打梦，个个进班个都看。这除咯，就是两小轮子梦，一个庄子梦，那那些老白狗哟，啊，老小、啊、子梦哈哒。恁都真是都拆个桌，一个庄子梦也好个，个也一头乱，哈哒嘛，个也知道不哈那有 Bang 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 bang